สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์พบกับรายการมือใหม่เข้าใจบ้านกันอีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับซึ่งต่อจาก อี พี ที่แล้วคือการเลือกกระเบื้องปูพื้นนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเลือกกระเบื้องปูผนังนะครับมือใหม่ท่านใดเนี่ยยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับกระเบื้องผนังวันนี้เนี่ยคุณเลือกกระเบื้องผนังด้วยตัวเองไม่ยากแน่นอนนะครับไม่จำเป็นต้องไปกับช่างเลยมาเลือกด้วยตัวเองเข้าใจในสไตล์มือใหม่เข้าใจบ้านและพบกัน กระเบื้องผนังนะครับส่วนมากจะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับซึ่งเป็นกระเบื้องที่ผ่านการอบการเผามานะครับกระเบื้องผนังจะดูดซึมน้ำได้ค่อนข้างมากนะครับซึ่งทำให้ตัวกระเบื้องผนังเนี่ยไม่ค่อยมีความแข็งแรงนะครับจึงไม่สามารถนำกระเบื้องผนังไปปูพื้นได้นะครับแต่สำหรับกระเบื้องปูพื้นสามารถนำไปปูผนังได้ครับกระเบื้องผนังนะครับมีลวดลายค่อนข้างเยอะนะครับในการเลือกกระเบื้องผนังเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับผมอยากให้ดูเรื่องขนาดนะครับเพราะว่ากระเบื้องผนังเนี่ยถ้าคุณเลือกกระเบื้องที่มีขนาดต่างกันนะครับจะไม่สามารถต่อลายกันได้นะครับกระเบื้องผนังถ้าจะปูออกมาให้สวยควรเลือกที่มีขนาดเท่ากันนะครับแต่ถ้าขนาดเหลื่อมกันนิดหน่อยถ้ามีการตัดกระเบื้องและเอามาต่อนะครับก็จะดูไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่นะครับเว้นแต่กระเบื้องอันนั้นจะเป็นกระเบื้องตัดขอบนะครับถ้ากระเบื้องตัดขอบเนี่ยรอยต่อจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเอาเป็นว่าเลือกไซส์เท่ากันก่อนในกรณีเลือกไซส์เท่ากันเป็นยังไงมาดูได้เลยนะครับในการเลือกกระเบื้องผนังนะครับขนาดไซส์เท่ากันและลายและสีใกล้เคียงกันเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ กระเบื้องลายนี้นะครับเป็นพื้นผิวเรียบนะครับเป็นสีครีมซึ่งมีขนาด ยี่สิบห้าคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับซึ่งเราจะต้องหากระเบื้องที่มีขนาดไซส์นี้และสีใกล้เคียงอันนี้มาต่อลายกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมนำกระเบื้องที่มีขนาดไซส์เท่ากันและสีใกล้เคียงกันเนี่ยมาต่อลายกันนะครับท่านผู้ชมลองดูข้างล่างนะครับ กระเบื้องอันแรกที่ผมเลือกเนี่ยก็คือกระเบื้องที่เป็นลายคล้ายๆหินอ่อนสีครีมนะครับซึ่งลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายแรนดอมนะครับในการต่อลายเนี่ยก็จะค่อนข้างไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นลายหินอ่อนเนี่ยจะไม่ค่อยจำกัดว่าจะต้องตรงเส้นกันตรงอะไรมากมายเพราะลายหินอ่อนจะเป็นลายธรรมชาตินะครับแต่ลายอันนี้นะครับซึ่งเป็นลายสี่เหลี่ยมเนี่ย เป็นลายสามมิตินะครับดูได้เลยครับเป็นสามมิติมีร่องมีเหลี่ยมมีมุมต่างๆนะครับ ลายสามมิติอันนี้จะมีสีใกล้เคียงกับลายหินอ่อนสีครีมที่ผมเลือกมาข้างต้นนะครับ ซึ่งลายประเภทนี้ทางบริษัทเราเนี่ยก็เคยทำให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับโดยการเอาลายนี้มาคั่นกลางนะครับ จะคั่นกลางประมาณนี้นะครับ นะครับ ขั้นกลางประมาณนี้ก็จะมีสีที่ mood and tone เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกุยเชิงนะครับ ก็คือจะเป็นการคาดกลางนะครับ โดยส่วนมากเราจะปูอันเนี้ยประมาณ สาม แผ่น ข้างบน สาม แผ่น แล้วตรงเนี้ยประมาณ หนึ่ง แผ่นตรงกลาง ถ้าผนังสูงมากๆนะครับ เราก็จะปูกระเบื้องลายสี่เหลี่ยมเนี่ยสองแผ่น แล้วก็ลายหินอ่อนสีครีมเนี่ยปูข้างล่างชนพื้น ปูข้างบนชนฝ้านะครับ ก็จะมีความสวย mood and tone ไปในทางเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งว่าการเลือกสีการเลือกเฉดเนี่ยเป็นยังไงตามมาได้เลยครับ เมื่อสักครู่นะครับเป็นสีครีม อันนี้ก็เป็นสีครีมอีกสีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นลายคล้ายๆตารางหมากฮอตนะครับ เป็นสีครีม แล้วก็เป็นสีน้ำตาลตัดกันนะครับ ในการต่อลายเนี่ย ถ้ากระเบื้องมีขนาดเท่ากันนะครับ ก็จะต่อลายกันง่ายนะครับ หรือจะดูภาพประกอบจากตรงนี้ก็ได้นะครับ จะสังเกตนะครับว่า จะเอากระเบื้องที่เป็นลายเนี่ยอยู่ตรงกลาง และกระเบื้องที่เป็นพื้นผิวเรียบเนี่ยอยู่ขอบๆนะครับ ในการที่จะโชว์ความเด่นเนี่ยเขาก็จะโชว์ตรงอ่างล้างหน้าสังเกตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น mood and tone กับพื้นผิวด้านข้างนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเลือกสีตรงนี้สมมุตินะ เป็นสีแดง มันก็จะไม่เข้ากับตรงนี้เลย ก็จะเป็นคนละ feeling คนละอารมณ์กันเลย แบบนี้ควรเลือกให้ดีนะครับ และต่อมานะครับกระเบื้องผนังที่เป็นพื้นผิวเรียบๆแต่มีลายตารางมาผสมอยู่ด้วย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างกระเบื้องลายนี้นะครับ เป็นกระเบื้องลายอิฐนะครับ สีขาวนะครับ ในการปูถ้าเป็นภาพใหญ่แล้วเนี่ย ถ้ามองไกลๆก็จะเป็นผิวเรียบๆ แต่มีการฉลุลายนะครับ ซึ่งเป็นลายอิฐเนี่ยเข้ามาผสมด้วย ประเภทนี้นะครับ เหมาะสำหรับการปูในห้องครัวนะครับ เพราะว่าจะดูเนียนตา และที่สำคัญก็คือเป็นผิวที่มันเงานะครับ ง่ายต่อการทำความสะอาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ แนะนำแบบนี้ได้เหมือนกัน ถ้าอยากชอบเป็นสีขาวเรียบๆ ดูไม่ขัดหูขัดตาก็เป็นสีขาวลายนี้ได้เช่นกันนะครับ กระเบื้องแผ่นนี้เป็นกระเบื้องผนังนะครับ เป็นสามมิตินะครับ ถ้าแบบนี้ถ้าเราปูแล้วก็จะเกิดมิติกับผนัง แต่ไม่เหมาะกับการปูในห้องแคบๆนะครับ เพราะว่าจะดูอึดอัด เหมาะสำหรับการปูผนังที่มีขนาดใหญ่นิดนึง หรือห้องที่มีขนาดกว้างนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับเป็นกระเบื้องลายอิฐสีดำตัดกับสีขาว จริงๆสีขาวตรงนี้เปรียบเสมือนกับยาแนวได้เลยเช่นกันนะครับ เพราะว่าเวลาเราต่อลายกันแล้วเนี่ยลายข้างบนเนี่ยที่เป็นสีขาวขอบเล็กๆเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยพอเขาเอาแผ่นมาประกบกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีขาวร่องขนาดใหญ่เท่ากับตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมาะเหมือนกันสำหรับการปูประเภทห้องน้ำหรือปูเชลฟ์นะครับ ตามร้านอาหารตามอะไรเนี่ยถ้าเป็นสไตล์โมเดิร์นแบบนี้ก็จะออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ ต่อมากระเบื้องประเภทที่มีลวดลายนะครับ อย่างนี้จะเป็นลายดอก แต่พื้นผิวของเขาจะเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งจะต่างจากแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้ลายก็จะใกล้เคียงกัน แต่เขาลงเฉดสีลงไปให้มากขึ้น ถ้าถามว่าให้อยู่ในผนังเดียวกันได้ไหม ผมตอบเลยว่าได้นะครับ เพราะว่าขนาดของเขาเนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับ และลายก็จะเป็นลายเหมือนกันด้วยนะครับ สังเกตนะต่อลายกันเลยนะครับ สังเกตไหมอ่า แบบนี้ก็อยู่ในผนังเดียวกันได้นะ แต่ถ้าคนทั่วไปอาจจะมองไม่ชัดนะว่ามันต่อกันยังไงนะครับ ลองมาดูใกล้ๆที่ในโฮมโปรก็ได้นะ ผมจะบอกให้ ถ้าใครชอบสไตล์วินเทจนะครับ ผมแนะนำแผ่นนี้เลย นะครับ แผ่นนี้นะจะออกแบบโบราณโบราณนิดนึงนะครับ แต่ถ้าได้ปูแล้วเนี่ยแผงหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าออกมาสวยแน่นอน แนะนำผสมกับสีครีมข้างบนนี้เลย จะเข้ากันมากๆนะครับ ดูได้เลย นี่เห็นไหมฮะ ไปในทิศทางเดียวกันเลย ผมบอกให้นะครับ ใครชอบครัวสไตล์โมฮิเมียน โมร็อกโก วินเทจ แนะนำอันนี้เลยนะครับ ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ เรียบๆ แต่สะดุดด้วยลายของเขา มาถึงตรงนี้นะครับ กระเบื้องผนังที่มีราคาแพงพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งราคาจะสูงกว่าคนอื่นเขา เพราะว่าเป็นกระเบื้องผนังเนื้อพอร์ตเลนนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมอธิบายไปว่ากระเบื้องเนื้อพอร์ตเลนเป็นยังไงนะครับ ส่วนมากก็จะใช้สำหรับปูพื้นทำเคาน์เตอร์ครัวใช่ไหมครับ แต่อันนี้กระเบื้องผนังเนื้อพอร์ตเลนก็มีนะครับ เป็นกระเบื้องที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าใครอยากใช้งานกระเบื้องผนังที่มีความแข็งแรงก็แนะนำกระเบื้องผนังเนื้อพอร์ตเลนนะครับ หรือถ้าใครจะใช้กระเบื้องแกรนิโต้กระเบื้องพอร์ตเลนนะครับ ไปปูผนังก็ได้เช่นกัน แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องใช้ปูนกาวที่มีการยึดเกาะค่อนข้างมากนะครับ เป็นปูนกาวที่มีราคาสูงนั่นเองนะครับ ใช้ได้เช่นกัน สำหรับใครที่อยากได้กระเบื้องผนังลายหินอ่อนและราคาไม่แพงแนะนำลายนี้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ กล่องหนึ่งประมาณ สองร้อย กว่าบาทเองนะครับ แล้วก็ถ้าปูต่อกันเยอะๆแล้วเนี่ย เป็นกระเบื้องที่ตัดขอบนะครับ เวลาเอากระเบื้องมาชนกันแล้วเนี่ย จะเห็นร่องยาแนวเล็กมากๆนะครับ แนะนำตัวนี้เลยกระเบื้องผนังลายหินอ่อนแบบตัดขอบนะครับ ต่อมานะครับเป็นกระเบื้องภาพชุดนะครับสำหรับใครที่อยากได้กระเบื้องผนังที่เป็นภาพชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ยิ่งเป็นห้องครัวสำหรับเด็กๆแล้วก็จะมีภาพชุดแบบนี้นะครับในการปู ซึ่งกระเบื้องประเภทนี้นะครับเขาจะขายเป็นแผ่นนะท่านผู้ชมก็เลือกเอาได้เลยว่าอยากได้แผ่นไหนไปอยู่ตรงไหน ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกจะต้องเป็นกระเบื้องที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ดังนั้นเวลาเลือกกระเบื้องภาพชุดไปแล้วเนี่ยกระเบื้องด้านข้างนะครับ ด้านข้างซ้ายขวานะครับ จะต้องมีขนาดประมาณนี้นะครับ ไม่ควรที่จะเลือกขนาดที่ต่างออกไป เพราะว่าจะไม่ต่อร่องยาแนวกัน และจะไม่เกิดความสวยงามนะครับ เนาะอันนี้ก็สวยเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ ข้างบน ข้างบนนะครับ เป็นกระเบื้องภาพชุดเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ และข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องกุยเชิงนะครับ ซึ่งเป็นกระเบื้องที่มีแผ่นเล็กนะครับ กระเบื้องกุยเชิงเดี๋ยวนี้นะครับ ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้รับความนิยมแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมีโมเสสเข้ามาแทน โมเสสคืออันนี้นะครับ โมเสสคืออันนี้ เป็นจุดเล็กๆนะครับโมเสสก็จะมีหลายแบบนะครับเป็นทั้งโมเสสเซรามิกกับโมเสสแก้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดเรื่องกระเบื้องโมเสสแล้วกันนะครับกระเบื้องโมเสสเนี่ยเป็นความรู้มากๆเลยสำหรับใครที่ชอบตัดโมเสสตัดลายอย่าลืม ดูกันคลิปหน้าเนาะ ยังไม่จบนะครับสำหรับกระเบื้องภาพชุดนะครับตรงนี้ยังมีอีกเยอะแยะเลยนี่เลยใครชอบลายสัตว์ก็อันนี้ได้เลยนะครับใครชอบม้านี่เลย นะครับและใครชอบปลาคาร์ฟก็นี่ได้เลย กระเบื้องผนังที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับต้องบอกเลยว่ากระเบื้องผนังเนี่ยเราใช้ได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นปูในห้องครัวปูในบ้านนะครับหรือปูภายนอกก็มีนะครับซึ่งควรเลือกที่มีคุณลักษณะที่เหมาะสมกับงานประเภทนั้นๆนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างกระเบื้องผนังที่อยู่ในห้องครัวควรเลือกกระเบื้องผนังพื้นผิวที่มันเงานะครับเพื่อง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับเนื่องจากในห้องครัวเนี่ยเวลาเราผัดเราทอดหรือเราทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าน้ำมันหรือสิ่งสกปรกไปเกาะนะครับถ้าเป็นกระเบื้องที่มีผิวหยาบก็จะทำความสะอาดยากนะครับแนะนำผิวเงาแล้วกันนะครับส่วนสำหรับกระเบื้องที่ใช้สำหรับภายนอกนะครับต้องดูนะครับว่าเป็นกระเบื้องสำหรับภายนอกหรือเปล่าถ้าเราเอากระเบื้องภายในไปใช้ภายนอกก็จะเกิดการเสื่อมของกระเบื้องได้ง่ายเกิดการเปราะเกิดการแตกได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกระเบื้องภายนอกที่ยังไม่ได้กล่าวถึงก็คือด้านซ้ายนี้นะครับเป็นกระเบื้องที่ใช้สำหรับแปะผนังภายนอกนะครับยกตัวอย่างบ้านสมัยใหม่เนี่ยเขาก็จะแปะกระเบื้องผนังภายนอกเป็นลายหินต่างๆนะครับยกตัวอย่างอย่างตรงนี้นะครับ กระเบื้องอันนี้นะครับมีความแข็งแรงนะครับกระเบื้องภายนอกส่วนมากจะเป็นเนื้อพอร์ตเลนนะครับซึ่งทนแดดทนฝนนะแล้วก็สีพวกนี้ก็จะไม่ค่อยซีดด้วยนะครับแนะนำถ้าใครต่อเติมบ้านแล้วอยากได้ผนังภายนอกเป็นลายหินแปะกระเบื้องภายนอกลายหินได้เลย นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นกระเบื้องภายนอกเช่นกันนะครับส่วนมากเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับมีทั้งลายหินลายไม้นะครับสามารถแปะประดับภายนอกได้นะครับถ้าแผ่นไม่ใหญ่มากแบบนี้สามารถเอาไปแปะรั้วบ้านก็ได้นะครับถ้าอยากได้รั้วลายหินพวกนี้ก็แปะได้เช่นกันนะครับราคาไม่สูงมากนะครับสมัยนี้ราคาเขาปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับลองเลือกใช้ดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเลือกกระเบื้องผนังนะครับยังมีความรู้อีกมากมายสำหรับมือใหม่นะครับในการเลือกกระเบื้องนะครับยังมี อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ต่อไปผมจะลงเกี่ยวกับกระเบื้องโมเสสนี่เลยด้านข้างนี้นะครับเป็นกระเบื้องโมเสสนะถ้ามือใหม่ท่านใดอยากรู้ว่าโมเสสนี่ใช้ยังไงบ้างมีกี่ประเภทอย่าลืมติดตามนะครับในรายการมือใหม่เข้าใจบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็รบกวนกดแชร์ไปเยอะเลยนะครับให้กับคนที่คุณรักและให้กับคนที่กำลังมีบ้านหรือซ่อมแซมบ้านนะครับส่งไปให้เขาได้เลยเพื่อเป็นความรู้ในการเลือกกระเบื้องผนังเนาะนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับไปกันก่อนสำหรับวันนี้บ๊ายบาย